啊，今天我们带大家来看一下这个。สวัสดีค่ะพามาเที่ยวดูบ้านนะคะนี่ต้นเชอรี่นะคะที่ลี่เจียงลี่เจียงนะ นี่คือ มะ มะเขือต้นมะเขือ ต้นไม้ ต้นไม้ปลูกไว้นะ <laughs> 有条件。
跑出来了。
嗯。
呃，吃吃那个吃粑粑、牛奶，另外那个锅的，嗯，红薯这些。
好，好。
鸡，我两个在抓鸡。
<laughs> 给他抓。
抓鸡。这那个吃火火，给他几个包子。
送去点菜นะครับ
我们吃掉了，不对你们。啊，叫我们吃掉不也对待你们。
好，好，好，
那个锅盖盖盖，那都有红薯、鸡蛋、
好，
牛奶，这面爸爸给冷不冷？
好，
电磁炉开下火。
好，好。ข้าวนะครับ ไป ทำไมกินข้าวนะครับ อันนี้คือ ที่นั่งโซฟานะครับ ที่นั่งโซฟานะครับ ที่นั่งโซฟา ที่เก็บของกระเป๋า ที่เก็บของนะครับ นี่ที่นั่ง ที่นั่งเล่นนะครับ อันนี้ที่กินชานะครับ นั่งรับประทานอาหารนะครับ ห้องอาหาร นี่เราจะมองเห็นต้น นี่เราจะมองเห็นต้นโตซากุระนะครับกำลังบานนะครับอยู่ที่ลี่เจียงนะครับ ต้นซากุระครับ บาน อ่ะนี่เรามากินอาหารเช้านะครับอาหารเช้าลี่เจียงนะกินน้ำร้อน อ่ะอันนี้คือ หมันโถที่เรากิน หมันโถ อันนี้ก็คือ อ่ะหมันโถต้นหมันโถแล้วก็มี ชาอยู่ตรงนี้ อันนี้คือไข่นะครับกินไข่ได้ ไข่เป็นรูปเป็นรูปนะครับไข่ อันนี้คือนม เอ่อตอนนี้ตอนนี้ครับมีน้ำด้วย นี่มีน้ำด้วย แต่นี่อาหารเช้าของเรานะครับ อาหารเช้าของเราก็คือมี ไข่ต้ม นม แล้วก็ น้ำฝรั่ง อันนี้มาดูชั้นสองนะครับ ขึ้นมาดูชั้นสอง